พระภาวนากุศลเถระเดิมชื่อเอี่ยมเป็นชาวบางขุนเทียนโดยกำเนิดบ้านอยู่ริมคลองบางหว้าหลังวัดหนังกำเนิดเมื่อวันศุกร์เดือนสิบเอ็ดขึ้นแปดค่ำจุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ปีมะโรงจัตวาศกตรงกับวันที่สองตุลาคม พ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ในแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามแห่งกรุงรัตนโกสินทร์และมีนามสกุลว่าทองอู่ ชาวบ้านบางขุนเทียนเรียกกันว่า หลวงพ่อปู่เฒ่า ส่วนบุคคลทั่วๆไปและนักสะสมพระเครื่องทั้งหลาย เรียกว่า หลวงพ่อวัดหนัง โยมบิดามารดามีชื่อว่านายทองและนางอู่ ซึ่งเป็นต้นตระกูล ทองอู่ ในขณะนี้โยมทั้งสองท่านประกอบอาชีพเป็นชาวสวนและมีฐานะมั่นคง เมื่อได้มีการตราพระราชบัญญัติขนานนามสกุลขึ้นในสมัยรัชกาลที่หกบุคคลชั้นหลังของตระกูลนี้ขอใช้ นามสกุลว่า ทองอู่ อันเป็นนามรวมของโยมทั้งสอง แต่ต่อมาไม่นานนัก ก็ได้มีเจ้านายพระองค์หนึ่งทักท้วงว่าไปพ้องกับพระนามของเจ้าต่างกรม พระองค์เข้าจึงต้องเปลี่ยนมาเป็น ทองอู่ สืบต่อมาจนถึงปัจจุบันนี้ เครือญาติพี่น้องร่วมท้องเดียวกับพระภาวนาโกศลเถระมีอยู่ด้วยกันสามคน คือโยมพี่สาวชื่อนางเปี่ยมทองอู่เป็นผู้รักษาศีลอุโบสถและไม่ได้แต่งงานมีครอบครัว ดังนั้นเมื่อสิ้นโยมบิดามารดาแล้วจึงมาฝากไว้ในความอุปการะของนายทรัพย์ ทองอู่บิดาของนายภูลทองภูลกิจผู้เป็นบุตรผู้พี่ของพระภาวนาโกศลเถระคือนายเอมทองอู่ การศึกษา การศึกษาอักขระสมัยเมื่อพระภาวนาโกศลเถระยังเด็กอายุเก้าปีโยมทั้งสองของท่านได้นำมาฝากเรียนหนังสือในสำนักพระครูธรรมธิดาญาณหรือหลวงปู่รอดผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดหนังราชวรวิหารในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ในสมัยต่อมาได้เป็นพระอาจารย์วิทยาคมของพระภาวนาโกศลเถระเอี่ยม การศึกษาพระบาลีปริยัติธรรมเมื่ออายุได้สิบเอ็ดปีท่านได้ศึกษาพระบาลีปริยัติธรรมในสำนักพระมหายิมวัดบวรนิเวศวิหารต่อจากนั้นได้ไปอยู่ในสำนักพระปิฎกโกศล ฉิม วัดราชบูรณะ วัดเลียบ อุปสมบท อาจจะเป็นด้วยบุญกุศลที่จะต้องเป็นสมณะเพศเพื่อพระศาสนาเพื่อการฟื้นฟูปฏิสังขรณ์สังฆาวาสเสนาสนะแห่งวัดนี้ให้ฟื้นฟูคืนจากสภาพอันเสื่อมโทรมขึ้นสู่ยุคอันรุ่งเรืองสูงสุดในกาลสมัยต่อมาหรือเพื่อความเป็นพระ เกจิอาจารย์ชั้นเยี่ยมแห่งองค์พระกษัตราธิราชเจ้าและเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของบรรดาสานุศิษย์ทั้งหลายท่านจึงหันกลับเข้ามาสู่ร่มเงาแห่งกาสาวพัดอีกครั้งหนึ่งเมื่อได้จากไปเพียงสามปีเท่านั้น ในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด เมื่ออายุได้ ยี่สิบสอง ปีท่านได้เข้ามาอุปสมบทตามขนบจารีตอันดั้งเดิมของชาวไทยเพื่อสืบต่อพระบวรพุทธศาสนาและเพื่อแสดงกตเวทิตธรรมแด่โยมผู้บุพการีทั้งสองซึ่งได้ทำการอุปสมบทณพัทธสีมาวัดราชโอรสารามวัดจอมทอง อำเภอบางขุนเทียนจ.ธนบุรีเขตจอมทองกรุงเทพมหานคร ในปัจจุบัน พระอุปัชฌาย์ได้ขนานนามว่าสุวรรณินสโร พระสุธรรมเทพเถระเกิดเป็นพระอุปัชฌาย์ พระธรรมเจดีย์จีนกับพระภาวนาโกศลเถระรอดเป็นคู่กรรมวาจาจารย์ เมื่ออุปสมบทแล้วหลวงปู่เฒ่าได้ไปอยู่วัดนางนอง ตรงข้ามกับวัดหนังและได้เริ่มลงมือ ศึกษาคันธธุระต่อไปณสำนักพระธรรมเจดีย์จีนและพระสังวรวิมลเหม็นด้วยความวิริยะอุตสาหะได้เข้าสอบแปลพระปริยัติธรรมสนามหลวงอีกครั้งแต่คงสอบไม่ได้อีกเช่นเคยเรื่องนี้ท่านต้องนั่งคุกเข่าประนมมือตลอดเวลาที่แปลต่อหน้าพระคณาจารย์ผู้ใหญ่พระมหาเถระผู้เป็นกรรมการองค์หนึ่งบอกกับท่านเมื่อแปลจบว่าแปลได้ดีแล้วก็ชวนท่านให้ไปอยู่ในสำนักเดียวกัน แต่ท่านปฏิเสธ การศึกษาวิปัสสนาธุระและพุทธาคม ปรากฏตามหลักฐานชัดเจนว่าท่านได้ศึกษาวิปัสสนาธุระและพุทธาคมกับพระภาวนาโกศลเถระรอดเจ้าอาวาสวัดนางนองซึ่งเป็นพระกรรมวาจาจารย์ของท่านเอง จากการศึกษาชีวประวัติของท่านจะเห็นได้ว่าท่านเจริญรอยตามพระอาจารย์รูปนี้มาโดยตลอดเช่นเดียวกับพระพุทธาจารย์โตเจริญรอยตามสมเด็จพระสังฆราชสุขผู้สร้างพระสมเด็จอรหังและพระสมเด็จวัดพลับเช่นในการที่ท่านได้สร้างพระปิดตาและพระปิดทวารและอื่นๆขึ้นก็ถอดลักษณะมาจากพระเครื่องทั้งสองชนิดของหลวงปู่รอดและในสมัยที่พระภาวนาโกศลเถระรอดถูกราชภัยถูกถอดสมณศักดิ์ลงเป็นขรัวตาธรรมดาในกรณีที่ไม่ยอมถวายอดิเรกแด่รัชกาล ที่สี่คราวเสด็จพระราชทานผู้พระกฐินที่วัดนางนองและถูกย้ายไปครองวัดโคนอนในขณะนั้นท่านบวชได้สิบหกพรรษาเป็นพระประหลัดฐานานุกรมของพระภาวนาโกศลเถระรอดและฐานะศิษย์ใกล้ชิดก็ได้ย้ายจากวัดนางนองติดตามไปปรนนิบัติอาจารย์ของท่านณสำนักใหม่อย่างไม่ลดละแสดงถึงน้ำใจอันประเสริฐของท่านที่ไม่ยอมพรากเอาตัวออกห่างนับว่าจัดเป็นคุณธรรมที่ปรากฏเล่าขานสรรเสริญกันมาจนทุกวันนี้ พระครูธรรมธิดา รอด เป็นบุตรใครไม่ พระครูธรรมธิดา รอด เป็นบุตรใครไม่ทราบภูมิลำเนาเดิมอยู่คลองขวางตำบลคุ้งเผาถ่านอำเภอบางขุนเทียน จังหวัดธนบุรีเป็นฐานานุกรมในพระนิโรธรังสีพระราชาคณะเจ้าอาวาสองค์แรกของวัดหนังเป็นผู้เชี่ยวชาญในฝ่ายวิปัสสนาธุระที่สำคัญรูปหนึ่งเมื่ออยู่วัดหนังอยู่คณะสาพระนิโรธรังสีมรณภาพแล้วได้รักษาวัดอยู่คราวหนึ่งภายหลังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นเจ้าอาวาสวัดนางนองและพระราชทานสมณศักดิ์เป็นที่พระภาวนาโกศลในรัชกาลที่สี่เสด็จพระราชทานผ้าพระกฐินวัดนางนองเล่ากันว่าท่านไม่ถวายอดิเรกนับเป็นความผิด ฐานหมิ่นพระบรมเดชานุภาพทางราชการถอดออกจากสมณศักดิ์ท่านจึงไปอยู่วัดโคนอนซึ่งอยู่ในคลองขวางฝั่งตะวันตกตำบลบางหว้าอำเภอภาษีเจริญจธนบุรีและมรณภาพที่วัดนี้หลวงปู่รอดองค์นี้เป็นผู้สร้างวัดอ่างแก้วในวันที่เกิดเหตุนั้นหลวงปู่เฒ่าก็อยู่ในที่นั้นด้วยสมัยที่ยังเป็นพระประหลัดได้เตือนให้พระภาวนาโกศลเถระรอดถวายอดิเรกแต่ท่านยังเฉยเสียพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงกริ้วมากเสด็จออกมานอกพระอุโบสถแล้วตรัสด้วยพระสุรเสียงอัน ดังว่าเขาถอดยศเราเกล่ากันว่าสาเหตุที่ไม่ยอมถวายอดิเรกนั้นเนื่องด้วยท่านไม่สบอารามในเรื่องการแบ่งแยกนิกายธรรมยุตกับมหานิกายอันเป็นสาเหตุให้สงฆ์แตกแยกกัน ต่อมาหลังจากพระภาวนาโกศลเถระรอด ถูกเรียกพัดยศคืนไม่นานนักวันหนึ่งสังฆการีก็ได้รับพระบรมราชโองการให้นำพัดยศมาถวายคืนให้ท่านแต่ท่านไม่ยอมรับและพูดกับสังฆการีว่าใครเป็นผู้ถวายพัดแต่อาตมาและใครเล่าที่เอาคืนไปบุรุษจงเอากลับไปเสียเถิดวิทยาคุณของพระภาวนาโกศลเถระรอดที่จะบรรยายต่อไปนี้คุณปู่ทรัพย์ทองอู่ได้เล่าให้ทายาทฟังต่อๆกันมา ซึ่งจะได้นำมาประมวลเข้าไว้ดังต่อไปนี้ การถอนคุณไสย ในการออกเดินธุดงค์คราวหนึ่งของหลวงปู่รอดท่านได้ไปถึงชนบทแห่งหนึ่งแถวแถวทุ่งสมรหนองขาวเขตติดต่อระหว่างกาญจนบุรีกับราชบุรีคืนวันหนึ่งขณะที่ท่านอยู่ในกลดมีพายุอื้ออึงและมีเสียงต้นไม้ต่างๆดังลั่นและหักโค่นดังกึกก้องไปหมดท่านจึงสมาธิเจริญพุทธาคมสงบนิ่งอยู่พระที่ติดตามท่านเดินธุดงค์ได้ยินเสียงวัตถุหนักๆปลิวมาตกอยู่รอบบริเวณที่ปักกลดเสียงดังตุบเช้าขึ้นพอเปิดกลดออกมาก็เห็นท่อนกระดูกตกเรี่ยราดอยู่รอบบริเวณนั้น พอสักครู่หนึ่งก็มีชาวบ้านกระเหรี่ยงสองถึงสามคนเดินตรงเข้ามาบางคนก็ถือจอบและเสียมมาด้วยเมื่อได้สอบถามจึงได้ความว่าเขาเตรียมฝังศพพระธุดงค์ ซึ่งคาดว่าจะต้องถูกคุณไสยมรณภาพเมื่อคืนนี้ครั้นเมื่อเห็นว่าหลวงปู่รอดและพระผู้ติดตามยังปกติดีอยู่พวกกระเหรี่ยงจึง พากันกลับไปแต่พอไม่ทันไรก็พากันมาอีกในตอนนี้นำอาหารมาถวายด้วยหลวงปู่รอดบอกพระผู้ติดตามว่าอย่าได้ฉันอะไรเป็นอันขาดพอรับประเคนอาหารแล้วก็เรียกให้พระผู้ติดตามเอาหม้อกรองน้ำของพระธุดงค์มาให้แล้วหลวงปู่รอดก็บริกรรมทำประสาน้ำมนต์พรมอาหารนั้น ปรากฏว่าข้าวสุกที่อยู่ในกระดังก็กลายเป็นหนามเล็กๆเต็มไปหมดกับข้าวต่างๆในกลามะพร้าวก็กลายเป็นกระดูกชิ้นน้อยหลวงปู่รอดเอามือกวาดกระดูกและหนามเหล่านั้นไว้แล้วคืนภาชนะที่ใส่มาให้กับพวกนั้นไปพวกกระเหรี่ยงพยายามจะขอคืนไปท่านไม่ยอมให้ตกกลางคืนหลวงปู่รอดบอกกับพระลูกศิษย์ว่าท่านจะปล่อยของเหล่านี้กลับไปเล่นงานเจ้าพวกนี้บ้างเพียงสั่งสอนให้รู้สึกสำนึกเท่านั้นพอรุ่งเช้าพวกกระเหรี่ยงก็รีบมาหาหลวงปู่รอดแต่เช้ามืด คราวนี้หามคนป่วยมาด้วยคนหนึ่งเล่าคำขอขมาและขอร้องให้ท่านว่าช่วยรักษาลักษณะคนป่วยร่างกายบวมไปทั้งตัวเหมือนศพที่กำลังขึ้นหลวงปู่รอดหัวเราะแล้วถามว่าเป็นอะไรบ้างคนป่วยได้แต่นอนอยู่ตลอดเวลาได้แต่กรอกหน้าและยกมือขึ้นพนมหลวงปู่รอดจึงเอาน้ำมนต์ในหม้อกรองน้ำลักจั่นพรมลงไปตามร่างคนป่วยเพียงครู่เดียวนั้นเองร่างกายที่บวมก็ค่อยยุบเป็นอัศจรรย์ทุกคนก็กราบหลวงปู่ด้วยความยำเกรงแล้วบอก ว่าจะนำอาหารมาถวายแต่ท่านบอกว่าจะถอนกลดแล้วเดินธุดงค์ต่อไปหลังจากได้ปักกลดอยู่สองคืนแล้ว เดินบนใบบัว การเดินทางบนใบบัวเรื่องนี้เนื่องมาจากเดินธุดงค์ในสมัยที่หลวงปู่เฒ่าเป็นเณรอยู่ ได้เล่ากันต่อๆมาว่าในครั้นนั้นพระพานาโกศลเถรรอดได้เดินธุดงค์โดยมีสามเณรร่วมไปด้วย ถึงห้วยกระบอกหรือห้วยกลดแขวงจังหวัดกาญจนบุรีกล่าว กันว่ามีกลดพระธุดงค์ร้างปักอยู่มาก เนื่องจากหนีสัตว์ป่าไปเสียข้างหน้าภูมิประเทศเป็นบึงใหญ่ขวางหน้าอยู่ส่วนทั้งข้างเป็นภูเขาสูงชันมาก ยากแก่การปีนข้ามหลวงปู่รอดบอกกับสามเณรว่าเมื่อท่านเดินก้าวลงใบบัวในหนองน้ำนั้นซึ่งเป็นพืชติดต่อกันไปถึงฝั่งตรงข้ามให้เณรคอยก้าวตามเหยียบทับรอยเท้าของท่านบนใบบัวแต่ละใบอย่าให้พลาดได้ ท่านจึงบอกคาถาให้บริกรรมขณะที่จะก้าวเดินแล้วท่านก็เจริญอาโปกสิณอยู่ครู่เองหนึ่งท่านก็ได้ก้าวเดินบนใบบัวทีละก้าวส่วนสามเณรก็ก้าวตามไปพร้อมด้วยบริกรรมคาถาผ่านท้องน้ำอันเวิ้งว้างไปโดยตลอดส่วนสามเณรเห็นว่าใบบัวก้าวสุดท้ายของหลวงปู่รอดก่อนที่ท่านจะก้าวขึ้นฝั่งนั้นเป็นใบบัวที่เล็กมากและอยู่เกือบชิดตลิ่งแล้วจึงไม่เหยียบตามหลวงปู่ไปจะสืบเท้าก้าวขึ้นฝั่งเลยที่เดียวแต่ไม่สำเร็จ เพราะใบบัวที่ มาดูได้แต่หัวเราะและกล่าวขึ้นว่าบอกให้เดินตามทุกก้าวไปก็ไม่ยอมเดินถ้าเป็นกลางบึงคงสนุกใหญ่ การสะกดจิต คุณปู่ทรัพย์ทองอู่บิดาของคุณพ่อพูนท่องพูนกิจได้เล่าเรื่องประหลาดกันต่อๆมาว่า ได้มีคนร้ายขโมยเรือของหลวงปู่รอดที่จอดไว้ลำคูริมคลองขวาไปแต่ไม่สามารถจะพายไปได้คงเวียนอยู่หน้าวัดโคนอนหน้ากุฏิของท่านจนเช้าพระลูกวัดรูปหนึ่งจะเอาเรือออกบิณฑบาตครั้นไม่เห็นเรืออยู่แต่กลับเห็นชายแปลกหน้าคนนั้นกำลังพายเรือวนเวียนอยู่จำได้ว่าเป็นเรือของหลวงปู่รอดจึงได้นำเรื่องไปเรียนให้ท่านทราบหลวงปู่รอดจึงลงมาที่ท่าน้ำขณะนั้นได้มีชาว บ้านใกล้เคียงมาดูกันอยู่เนืองแน่นท่านจึงตะโกนบอกไปว่าเจ้าจงเอาเรือมาคืนพระเสียท่านจะเอาไปบิณฑบาตคนร้ายก็พายเรือมาจอดให้พระท่านแต่โดยดีแล้วก็สั่งต่อไปว่า ขึ้นมาบนกุฏิเสียก่อนคนร้ายก็ขึ้นตามคำสั่งในที่สุดหลวงปู่รอดก็สั่งให้เด็กจัดเอาอาหารมาให้รับประทานแล้วก็สั่งต่อไปว่าจะกลับบ้านก็กลับเถิดคนร้ายจึงได้เดินลงจากกุฏิไป สมณศักดิ์ พระใบฎีกาและพระปลัดขณะอยู่ที่วัดนางนองรอดจนย้ายไปอยู่วัดโคนอนฐานานุกรมในพระภาวนาโกศลเถระ พระครูศีลคุณธราจารย์ในระหว่างอยู่วัดโคนอนเมื่อหลวงปู่รอดเจ้าอาวาสอดีตพระภาวนาโกศลเถระถึงแก่มรณภาพท่าก็ได้ครองวัดเป็นเจ้าอาวาสสืบแทน จนในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ในแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงได้รับพระกรุณาโปรดพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรที่พระครูศีลคุณธราจารย์แล้วให้อาราธนามาอยู่วัดหนังสาเหตุที่ย้ายมาอยู่วัดหนังก็เนื่องมาจากกรมพระจักรพรรดิพงษ์เสด็จพระราชทานผ้าพระกฐินหลวงณวัดหนังทางวัดไม่มีจำนวนสงฆ์อันพึงรับผ้ากฐินได้ต้องทรงเปลี่ยนเป็นพระราชทานผ้าป่าแทนภาวะแห่งวัดทรุดโทรมถึงที่สุดเมื่อเสด็จกลับ จึงกราบทูลภาวะแห่งวัดแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงให้กระทรวงทำการติดต่อทางสมเด็จพระวรรณรัตน์แดงวัดสุทัศน์เพื่อหาตัวเจ้าอาวาสใหม่สมเด็จพระวันรัตน์เลือกได้พระอธิการเอี่ยมเจ้าอาวาสวัดโคนอนจึงได้พระราชทานสมณศักดิ์พระครูศีลคุณธราจารย์อาราธนามาครองวัดหนังเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด พระภาวนาโกศลเถรเอี่ยมเมื่อหลวงปู่เฒ่าได้มาครองวัดปีหนึ่งพระบาทสมเด็จพระ จุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าได้ทรงพิจารณาปีพรรษามากแล้วกอบด้วยศีลาจริยาวัดอันงดงามสมบูรณ์ไม่ด่างพร้อยหาตำหนิมิได้กลับเป็นที่เคารพสักการะแด่ชนทั้งหลาย โดยทั่วไปทั้งพระองค์ทรงเคารพนับถือในส่วนพระองค์เป็นกรณีพิเศษอีกด้วยสมควรจะได้เลื่อนสมณศักดิ์ในฐานะหลวงปู่เฒ่าเป็นพระราชาคณะผู้ใหญ่จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าขึ้นเป็นพระราชาคณะที่พระภาวนาโกศลเถระในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง จริยาวัตร หลวงปู่พระภาวนาโกศลเถระเอี่ยมปฏิบัติกิจวัตรเป็นประจำวันของท่านอย่างสม่ำเสมอเป็นปกติเช่นการลงอุโบสถแม้ฝนจะตกบ้างเล็กน้อยท่านก็เดินกางร่มไปซึ่งกุฏิของท่านอยู่ห่างประมาณห้าสิบเมตรขณะนี้ได้รื้อปลูกใหม่เป็นหอภาวนาโกศลไว้ที่เดิมน่าเสียดายควรจะได้ซ่อมแซมไว้เป็นที่ระลึกให้กุลบุตรกุลธิดาไว้ศึกษาเป็นของเก่าเช่นกุฎีสมเด็จโตวัดระฆังเป็นต้น พระภาวนาโกศลเถระเอี่ยมท่านเป็นพระเถระผู้ใหญ่ที่พระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงทรงเคารพนับถือเป็นการส่วนพระองค์ในงานพระราชพิธีต่างๆในหลวงจะได้รับสั่งให้ขุนวินิจฉัยสังฆการีนิมนต์เข้าไปในงานพระราชพิธีต่างๆอาทิฉัตรมงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเป็นต้น โดยคุณพ่อพูนทองพูนกิจเป็น ไวยาวัจกรเมื่ออายุ สิบสี่ถึงสิบห้า ปีได้ติดตามเข้าไปในพระที่นั่งอมฤตวินิจฉัย ถ้าหากเป็นพระราชพิธีในตอนเช้าหลวงปู่เฒ่าจะต้องไปค้างแรมที่วัดพระเชตุพนกับพระราชาคณะผู้ใหญ่รูปหนึ่งที่ชอบพอกัน ในการเดินทางไปสมัยนั้นต้องไปด้วยเรือแจวของหลวงประจำวัด ถ้าไม่ค้างคืนก็จอดเรือขึ้นที่ตลาดท่าเตียนวัดโพเดินไปพระราชวังเข้าทางประตูวิเศษชัยศรีใกล้หน่อย ถ้าไปค้างแรมต้องไปจอดที่ท่าราชวรดิฐฝากทหารเรือให้ช่วยดูแลอีกทีหนึ่ง คงจะสงสัยว่าไวยาวัจกรหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าเด็กวัดนั้น จะแต่งกายติดตามหลวงปู่เฒ่าเข้าไปในพระราชวังได้ อย่างไรคุณพ่อเล่าให้ฟังว่าต้องแต่งตัวแบบประเพณีนิยมนุ่งผ้าพื้นโจงกระเบนใส่เสื้อราชประแตนกระดุมห้าเม็ดหลวงปู่เฒ่าท่านสั่งตัดและจัดหามาให้ใส่ขณะเมื่อถึงแก่กรรมเสื้อตัวนี้ยังอยู่เพราะตัดด้วยผ้าของนอกอย่างดีในสมัยนั้นยังมีเรื่องที่คุณพ่อเล่าให้ฟังว่าขุนวินิจฉัยสังฆการีเคารพและนับถือหลวงปู่เฒ่ามาก ถ้าไม่มีราชการก็จะมาเยี่ยมเยียนทุกศุกร์มาครั้งใดเมื่อลากลับหลวงปู่เฒ่าจะให้ปัจจัยไปทุกครั้งครั้งละหนึ่งบาท เพราะท่านขุนผู้นี้ชอบเล่นหวยกอขอมาทีไรขอหวยกับหลวงปู่เฒ่าทุกที แต่ท่านได้แต่หัวเราะแล้วเฉยเสีย